กามินเป็นคนเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ซึ่งเป็น สันดานของคนเกาหลีดังนั้นพื้นฐานในเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะไปด้วยกันได้เพราะว่าศีลไม่เสมอกันท่านผู้ชมเห็นไหมว่าคนไทยแม่งโง่จริงๆก็รู้ว่าเขาหลอกก็ยังเต็มใจให้หลอกนอกจากนี้ต้องยอมรับว่าคนเกาหลีเป็นเชื้อชาติที่เหยียดชาติอื่นดูถูกชาติอื่นเหยียดคนไทยอย่าให้พวกเกาหลีมาดูถูกพวกเราแบบนี้แล้วเราจะไปสนับสนุนคนพ่อคนแม่ดาราเกาหลีที่เหยียดคนไทยได้ทำไมล่ะ สำหรับผมแล้วบางคนอาจจะมองเรื่องนี้แค่เรื่องบันเทิงเรื่องดราม่าอย่างผิวเผินแต่ผมมองอย่างนี้ครับเรื่องนี้ให้บทเรียนกับคนไทยหลายหลายมุมแง่มุมด้วยกันคือข้อแรกอย่าโง่ถูกเกาหลีปั่นสร้างกระแสโอนเงินหรือจดแจกสติกเกอร์ใครง่ายๆเพราะเงินที่คนไทยที่หาเช้ากินค่ำโอนเงินไปให้นั้นคนโอนโอนให้เพราะสงสารคุณอาจจะยากจนกว่าคนที่รับเงินแบบเทียบไม่ได้และคนเกาหลีนั้นไม่ได้รักคนไทยแม่ไม่ได้รักคนไทยหรอกแต่มันชอบรักเงินคนไทยคุณโอนมันก็พูดดีด้วยคุณไม่โอนมันก็ด่าคุณนี่คือสันดานเกาหลีข้อสอง ผมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรกับคนที่มีรอยสักด้วยวัฒนธรรมไทย เราเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวก็มีรอยสักหลวงพ่อยาท่านที่หนองบัวลำพูท่านก็มีรอยสักแต่ถ้ารู้จักสังเกตสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมจะเห็นว่ากามินเป็นสาวเกาหลีที่มีรอยสักที่เห็นชัดนอกร่มผ้าเรื่องรอยสักนี่ยังเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าค่อนข้างทำให้เธอมีอุปสรรคในการแจ้งเกิดในวงการบันเทิงยกตัวอย่างเช่นดาราเกาหลีที่ออกสื่อมักต้องใช้เทปสีเนื้อแปะตามรอยสักจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นประเด็นประวัติศาสตร์ของเกาหลีเพราะสำหรับชาวเกาหลีแล้วรอยสักเอามาใช้เพื่อลงโทษผู้ทำความผิดเครื่องหมายตีตราว่าเป็นอาชญากรจึงทำให้คนเกาหลีตั้งแต่ยุคอดีตมีมุมมองแง่ลบกับรอยสักมาตลอดโดยวัฒนธรรมรอยสักในเกาหลีนี้เพิ่งจะมาผ่อนคลายเมื่อไม่กี่สิบปีนี้เองแต่วงการบันเทิงเกาหลียังถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องปกปิดอยู่เพราะฉะนั้นการที่กามินได้แฟนคลับคนไทยที่เห็นเรื่องรอยสักเป็นเรื่องปกติต้องถือว่าส้มหล่นให้กับเธอและเป็นโชคดีอย่างมหาศาลของกามินด้วยเหตุนี้ถ้าให้ผมวิเคราะห์ความเป็นมนุษย์ผู้หญิงในเกาหลีที่ไลฟ์สดหารายได้กินอยู่อย่างประหยัดสะท้อนเห็นว่าความจริงแล้วกามินนั้นเป็นคนปากกัดตีนถีบเมื่อได้เงินมารวยฉับพลันจึงเหมือนสามล้อถูกหวยที่ปรับตัวไม่ทันมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอไม่สามารถหยุดความโลภได้ยังไม่สามารถพัฒนาจริยธรรมในใจตัวเองได้พร้อมจะใช้ความน่ารักหรือน้ำตามาหลอกคนอื่นไม่คำนึงถึงบุญคุณของคนอื่นที่ดึงตัวเองขึ้นมาจากความลำบากและด้วยความที่เธอไม่เคยเป็นดารามืออาชีพมาก่อนไม่เคยทำงานในเมืองไทยเธอคิดจะปล้นกอบโกยอย่างเดียวก็เลยมองว่าเป็นอาชีพปกติมองในโลกในแง่ร้ายเรื่องความปกติของอาชีพอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยว่าตัวเองถูกเอาเปรียบเธอเลยอยากมีอยากได้อยากมีมากเลยขึ้นเรื่อยจะเกิดดราม่าผิดๆถูกๆในการโต้กับเน็กชาลีข้อสามท่านผู้ชมครับมีหลายคนมองเห็นเหมือนผมมองทักท้วงว่าถ้ากามินสาวเกาหลีคนนี้ ไม่ได้มองประเทศไทยหรือคนไทยเป็นแค่เครื่องมือหากินถ้าเธอมองเห็นคุณค่าของคนไทยของแฟนคลับคนไทยและถ้าเธอรักแน็กชาลีอย่างที่ปากเธอบอกอย่างที่เธอพยายามจะ present ตัวเองในการขายของเธอคงจะถือโอกาสใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยเดินทางไปเที่ยวเมืองไทยกินอาหารไทยทำกิจกรรมต่างๆในประเทศไทยมากกว่าไปออกอีเวนต์หรือทำงานหาเงินเพราะคนเกาหลีเองที่รู้จักคนไทยจริงๆได้ดูได้ฟังสิ่งที่กามินทำและเธอแสดงออกมาแล้วรู้ว่าอีนางตัวดีคนนี้ไม่จริงใจส่วนชาวต่างชาติอย่างครูเดวิดวิลเลียมชาวอเมริกันที่สอนภาษาอังกฤษในเมืองไทยมาและพูดภาษาไทยชัดมากออกมาเตือนสติว่าถ้ากามินไม่มีไม่มีทางมีวันนี้ถ้าไม่มีคนไทยก็คือว่าไร้ซึ่งคนไทยแล้วอีนางกามินก็จะเป็นสาวรุ่งริ่งกินบะหมี่มาม่าหรือบะหมี่รมยองอะไรของมันเนี่ยตอนดึกๆแล้วเผลอๆกินเหล้าตลอดเวลาด้วยครูเดวิดพูดอย่างนี้ครับขอโทษนะคนไทยสร้างเธอมานะไม่ต่างจากพี่เลยทำไมคนถามพี่ตลอดทำไมพูดประเด็นคนไทยตลอดเขาสร้างพี่ขึ้นมาพี่อยากจะลงไปกราบขอบคุณเขาเข้าใจคำนี้เปล่าถ้าเธอไม่มีคนไทยไม่มีวันนี้ถ้าเธอไม่มีคนไทยไม่มีใครรู้จักคุณหรือสนใจคุณเลยรวมทั้งพี่ด้วยอย่างน้อยที่สุดมันต้องมีความถ่อมตนมันต้องมีคำขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คนไทยทำให้เราถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าใครรักประเทศใดต้องลงทุนกับเวลาสองเรื่องคือเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมเขาหรือไปเที่ยวทั่วประเทศไทยอยากดูทุกมุมของประเทศไทยไม่ใช่มาประเทศไทยทำงานทำมาหากินหาเงินแยกย้ายกลับบ้านไม่ใช่ข้อที่สี่คนแบบแน็กชาลีเป็นศิลปินนักแสดงตั้งแต่เด็กเล่นเป็นดาราภาพยนตร์มา ยี่สิบ กว่าปีภาพยนตร์เรื่องแรกที่เธอเล่นชื่อเจี๊ยบในภาพยนตร์แฟนฉันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ประสบความสำเร็จทันทีเมื่อมีหน้าตาดีจึงมีงานมีเงินทองเข้ามามากอย่างต่อเนื่องแต่เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีเงินตั้งแต่เด็กแน็กก็เลยมองเรื่องเงินเป็นเรื่องรองแต่มองเรื่องที่อยากทำมากกว่าแน็กชาลีเป็นคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงที่หลากหลายมากเคยไม่รับงานเพื่อให้เวลากับเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวจนกว่าเงินจะหมดแล้วค่อยหาเงินใหม่มักจะเล่นกับหลานรักที่ชื่ออาเธอร์ที่ไลฟ์บ่อยๆจนมีผู้ติดตามมากจนกล่าวได้ว่าแน็กชาลีกำลังทำตัวแหวกแนวและแปลกประหลาดกล้าที่จะแต่งตัวบ้าๆบอๆสวนทางหน้าตาหล่อเหลาของตัวเองเขาเป็นศิลปินแบบที่พวกเราเรียกกันว่าพวกติดแตกความที่สนใจเรื่องเงินเป็นเรื่องรองทำให้คนอย่างแน็กชาลีจึงอยากเป็นผู้ให้ช่วยและให้โอกาสคนที่ลำบากกว่าอย่างกามินจึงเข้าไปช่วยแต่การจีบกันในโซเชียลมีเดียไม่สามารถจะรู้นิสัยตัวตนที่แท้จริงได้นอกจากนี้แล้วแน็กชาลีเป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยครอบครัวไม่เคยเอาเบียร์เอาเหล้าเข้าบ้านอีกทั้งจริงๆแล้วแน็กชาลีก็ไม่ชอบผู้หญิงที่ดื่มเหล้าด้วยดังนั้นพื้นฐานในเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะไปด้วยกันได้เพราะว่าศีลไม่เสมอกันความเป็นมืออาชีพไม่เสมอกัน คนหนึ่งมีจิตใจที่พัฒนามาจากความสำเร็จที่ตัวเองมีมาตั้งแต่เด็กอยากจะแบ่งปันอันนี้ให้คนอื่นกับอีกคนหนึ่งที่เจริญเติบโตมาจากการปากกัดตีนถีบขวนขวายหาแต่เงินทองคิดอยากจะใจคนอื่นระดับจิตใจจึงไม่เสมอกันอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับผมต้องเตือนแน็กก่อนนะครับถ้าในอนาคตเน็กชาลีจะติดแตกจนหน้ามืดตามัวกลับไปคืนดีคบหากับจีกามินอีกครั้งด้วยความขี้สงสารหรือขี้ใจของคุณผมคงไม่สามารถทำอะไรได้แต่ผมจะต้องหนาหันกลับมาด่าเน็กชาลีเพิ่มเติมอีกคนหนึ่งแล้วถ้าคุณทำเช่นนั้นเน็กชาลีคุณกับผมก็เจอกันอย่างแน่นอนนี่ผมพูดเตือนนะผมไม่ได้ขู่นะครับเพราะว่าถ้าคุณโดนไอ้กามินมามาอ้อนคุณผมก็บอกได้อย่างเดียวว่าคุณเองนี่ก็ไม่ได้ต่างไปกว่าสุวรรณมาลีคชสารสมสู่แปลเอาเองแล้วกันนะครับข้อสุดท้ายท่านผู้ชมครับผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์ confirm ว่าสิ่งที่ผมบอกไปแล้วเมื่อครั้งผมออกไลฟ์รายการสดสนธิเล่าเรื่องว่าสังคมเกาหลีส่วนใหญ่มีการแข่งขันกันสูงมากมีความแข่งแย่งชิงดีกันสูงจึงมีความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้สูงคำหนึ่งเรื่องปัจเจกบุคคลสูงเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วจึงหาความจริงใจหรือการหวังจะมีจิตสำนึกบุญคุณจากคนเกาหลีนั้นได้ยากมากอย่าไปหวังแม่งเลยนอกจากนี้ต้องยอมรับว่าคนเกาหลีเป็นเชื้อชาติที่เหยียดชาติอื่นดูถูกชาติอื่นเหยียดคนไทยแล้วเราจะไปสนับสนุนคนพ่อคนแม่ดาราเกาหลีที่เหยียดคนไทยได้ทำไมล่ะเพื่ออะไรยกเว้นคนเกาหลีตัดสินใจมาอยู่ในเมืองไทยจริงๆอย่างเช่นโค้ชเชหรือสัมผัสกับวัฒนธรรมไทยอย่างใกล้ชิดอย่างพี่เรืองหนุ่มเกาหลีที่แต่งงานคนไทยคนเหล่านี้จะต่างกว่าเกาหลีเพียวๆมีจิตใจที่เสียสละและคิดที่จะให้ผู้อื่นแล้วท่านผู้ชมครับพวกเราคนไทยเนี่ยเป็นคนเปิดกว้างไม่เคยเหยียดชนชั้นชาติหรือศาสนาใดอย่าให้พวกเกาหลีมาดูถูกพวกเราแบบนี้ว่าคนไทยโง่และหลอกง่ายจึงงดที่จะสนับสนุนพวกดาราเกาหลีเลิกเที่ยวเกาหลีสถานที่เที่ยวแม่งก็ไม่มีอะไรอาหารก็ไม่ได้เรื่องเรารักคนไทยรักประเทศไทยมากขึ้นหรือว่าไปเที่ยวประเทศอื่นๆดีกว่าครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม